สวัสดีค่ะอยู่กับแพรนะคะในช่วงของ Project หนองโพ The Hero ค่ะ ซึ่งช่วงนี้ของเรานะคะก็มักจะมีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของบุคคลที่สร้างชื่อเสียงกับประเทศไทย หรือว่าเป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่าง แล้วก็เป็นบุคคลที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ และเรื่องราวของเราในวันนี้เกี่ยวข้องกับคุณครูและมูลนิธิหนึ่งค่ะ ที่เขานะคะมองเห็นถึงปัญหานั่นคือเรื่องของปัญหาเด็กเร่ร่อนที่เกิดขึ้นในสังคมไทย เขาเห็นแล้วแล้วเขาก็ลงมือแก้ไขปัญหา และนี่แหละค่ะคือเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกัน มูลนิธิบ้านนกขมิ้นค่ะ ปัญหาของเด็กเร่ร่อนในปัจจุบันนี้นะคะ ยังคงมีอยู่และก็ไม่มีท่าทีว่าจะลดลงค่ะ แม้จะได้รับความช่วยเหลือและก็ดูแลจากหลายภาคส่วนแล้วก็ตาม เพราะว่าปัญหาเหล่านี้นะคะ มันเกิดขึ้นจากสถาบันเล็กๆ นั่นคือสถาบันครอบครัวนั่นเองค่ะ และที่นี่ก็คืออีกหนึ่งครอบครัวที่จะช่วยเยียวยาและก็รักษาปัญหาเหล่านี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในมูลนิธิบ้านนกขมิ้นแล้วนะคะ แต่เราอยากทราบค่ะว่าจุดเริ่มต้นจริง ๆ หรือว่าที่มาเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงคะครูออนคะ
จริงๆแล้วบ้านนกขมิ้นเนี่ยเราก็ทำงานมากว่า 27 ปีนะครับ แล้วก็คุณพ่อวินเนี่ยที่เป็นผู้ก่อตั้งบ้านนกขมิ้นนะครับท่านก็มีโอกาสไปคุย
ค่ะ
แล้วเด็กก็บอกว่าเด็กก็ไม่มีบ้านกลับอะไรต่างๆพวกนี้ครับท่านก็เลยทำบ้านเด็กกำพร้ามาตั้งแต่นั้นแต่เริ่มต้นจากเด็กประมาณ 3 คน 5 คนนะฮะก็มีเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างเงี้ยคะวัตถุประสงค์ของการที่เราก่อตั้งมูลนิธินี้ขึ้นมาคืออะไรอะคะ
วัตถุประสงค์จริงๆมันเกิดจากใจครับผม <laughs> จากใจว่าอยากจะช่วยเด็กก่อนเลยครับผม
ค่ะ
ต้องการให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
เป็นเด็กที่มีคุณภาพขึ้นและก็สามารถอยู่ในสังคมนี้ได้ และพบว่าปัญหาของเด็กที่ออกมาเร่ร่อนจริงๆแล้วคือครอบครัวของเขาล่มสลายนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือเราต้องสร้างครอบครัวใหม่ขึ้นมาเพื่อให้เขาได้รับการฟื้นฟูเราก็เลยทำครอบครัวเป็นครอบครัวสมมุติขึ้นมาหรือว่าครอบครัวอุปถัมภ์เพราะสิ่งนี้นะครับเป็นการเติมเต็มชีวิตของเขา
ค่ะ อืมค่ะ อืม อืม ค่ะ
เขาได้รับสิ่งเหล่านี้กลับมาเขาก็กลับคืนสู่สังคมได้นะครับ
มันก็คือการที่เราเนี่ยมอบโอกาสให้เขาได้พัฒนาตัวเองจนเขาพร้อมแล้วเขาก็ส่งต่อให้กับสังคมอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรามอบโอกาสเราสร้างเขาขึ้นมาเพื่อเขาจะไปสานต่อในการช่วยเหลือสังคมต่อไป
ณปัจจุบันเรามีน้องๆที่อยู่ในมูลนิธิกี่คนคะ
ณปัจจุบันมีประมาณ 200 คนได้นะครับแต่ในกรุงเทพเนี่ยจะมี
โอ้โฮ
40 คนที่เหลือนะครับก็จะมีบ้านในสาขาต่างๆที่เชียงรายเชียงใหม่สุโขทัยอุทัยธานีและก็ประจวบครับผม
แล้วอย่างงี้เฉพาะที่กรุงเทพอะค่ะเรามีอยู่40คนมีอยู่กี่ครอบครัวคะ
3 ครอบครัวครับผม
ถ้าอย่างงั้นตอนนี้เราได้รู้ที่มานะคะแล้วก็รู้แล้วล่ะว่ามูลนิธิบ้านนกขมิ้นเนี่ย
ครับ
เป็นยังไงบ้างอยากจะขออนุญาตเยี่ยมชมสถานที่ได้ไหมคะ
ได้ครับ อันนี้เป็นบ้านสงเคราะห์ครับคือบ้านที่เด็กจะพักได้ที่นี่คล้ายๆลักษณะคอนโดครับชั้นหนึ่งหนึ่งครอบครัว3ชั้นก็3ครอบครัวครับผม
ค่ะ แพรขออนุญาตเข้าไปดูได้ไหมคะว่าบรรยากาศด้านในเป็นไงบ้าง
ได้ครับผม
โอ้ยมีรูปด้วยเต็มเลย และอย่างนี้อย่างครอบครัวเนี้ยค่ะมีสมาชิกอยู่ทั้งหมดกี่คนนะคะ
ประมาณ12คนครับผม
12 คนแล้วเป็นเด็กโตเท่าไหร่เด็กเล็กเท่าไหร่
ครับ โตสุดก็คือประมาณแค่ม.2 แต่นั่นก็เป็นเด็กประถมเด็กเล็กครับผมครับ
ดูแลยากไหมคะ
ก็เป็นระบบพ่อแม่ก็ดูแลพี่พี่ก็ดูแลน้องต่อไปพี่คนโตดูน้องคนเล็กว่าจะต้องทำอะไรบ้างครับ
ซึ่งอันเนี้ยค่ะพอได้เข้ามาสัมผัสจริงๆแพรเลยอยากรู้ว่าเหนื่อยไหมคะ
ต้องบอกตามตรงว่าเหนื่อยครับผมแต่ว่าเป็นการเหนื่อยอย่างมีความสุขเราคิดว่าการทำงานที่นี่มันไม่ใช่งานแต่มันเป็นชีวิตของเราที่เราจะส่งต่อความสุขให้เด็กเพื่อให้เขาเป็นคนดีในสังคม
และอย่างนี้ถ้าครูออสมีโอกาสที่จะบอกสังคมอยากจะพูดอะไรกับสังคมดีคะ
ผมก็อยากจะมีแรงที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมนี้ได้แต่ว่าผมเองทำไม่ได้คนเดียวผมต้องอาศัยคนในสังคมร่วมกันไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามคุณสามารถช่วยเราได้แต่ก็พยายามเอาเรื่องของฐานะการเงินมาปิดกั้นการมีส่วนช่วยเหลือสังคมคุณมีอะไรคุณก็ช่วยได้ครับเสื้อผ้าเก่าๆเสื้อผ้ามือสองคุณก็ช่วยได้คุณอยากจะช่วยอะไรขอให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขาครับ
บรรยากาศที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นจริงๆค่ะที่น้องๆนะคะในส่วนของเนอร์เซอรี่ค่ะที่เขาจะมีการร่วมกิจกรรมนะคะกับผู้ปกครองนะคะหรือว่าผู้ที่เข้ามาเยี่ยมเยียนที่นี่นะคะที่เอาของต่างๆเนี่ยมาบริจาคซึ่งการที่เขาได้มาเชื่อมโยงกันนะคะได้มาเห็นสิ่งต่างๆเพราะว่ามันทำให้ก่อเกิดอะไรอีกมากมายเลย เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้มาเจอกับฮีโร่ของเรานะคะมูลนิธิบ้านนกขมิ้นแพรมาและแพรได้เห็นค่ะถึงความรักและก็การให้ซึ่งนี่แหละค่ะคือสิ่งสำคัญนะคะเพราะมันคือแรงผลักดันและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราทุกคนที่อยากจะส่งต่อแล้วก็มอบให้กับสังคมและนี่ก็คือฮีโร่ของเราและเราอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าคุณมีเรื่องดีๆแบบนี้อยู่อย่าเก็บเอาไว้ค่ะส่งมาบอกพวกเรานะคะในช่วงนี้และเราก็จะนำเรื่องราวดีๆมาบอกต่อในสมุดโคจร On the Way ตอนนี้เวลาหมดแล้วนะคะกลับมาเจอกับเราได้ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ